โอเค สภาพก็ สวยยับเยิน สวยแบบยับเยิน เดี๋ยวขอเอาแบตเตอรี่ออกก่อนครับ เพราะว่าอันตราย อ่า โอเค นะฮะ เอาแบตเตอรี่ออกเสร็จแล้ว อืม กลิ่น กลิ่นชัดเจนมาก สายแพรอยู่ตรงนี้ แกะยากมากเลย เอา ซิงค์ออกก่อน มี เอ็ม ดอท ทู มาตัวนี้ เดี๋ยวเราจะลองแกะจอแล้วก็ดูจอว่ามันใส่แพรขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะสำหรับ เอ็ม เอส ไอ ตัวนี้นะครับ ผมลืมบอกไปว่า เอ็ม เอส ไอ ตัวนี้เป็น part แบตนะครับ ลืม ลืมไปมือเปื้อน อ่า สีแมว เอ็ม เอส ไอ ตัวนี้ part แบตตามนี้เลยนะครับ บี ที วาย เอ็ม หก เอ็ม มา นี่คือ part แบตของเขา เราก็ลื้อเลยดีกว่า แกะซิงค์ออก ยกซิงค์ได้เลยไหม ไม่น่าได้ ต้องพัดลมด้วย อืม กลิ่นฉี่แมว เครื่องตัวนี้มา drop ไว้ที่ ร้านเราวันหนึ่งแล้วฮะ คือว่าวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสเอามาทำ คลิปก่อน อือหือ อือหือ โอเค ออกแล้วนะครับ สวยงามนะครับ เป็นการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ สวยงาม นี่สายแพรจออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะดูว่า รอดหรือไม่รอด เดี๋ยวผมเอา ชิปการ์ดจอดูก่อน เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้แล้วกันนะว่าชิปการ์ดจอตัวนี้เป็นอะไร รุ่นอะไร เพราะว่าผมยังไม่ได้ดูเท่า เท่าที่จำไม่ผิดนะครับ อันนี้จะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเราดู ชิปการ์ดจอว่าชิปการ์ดจอเป็นโมเดลอะไร เอ็น สิบแปด อี จี สอง อาร์ ขีด เอ หนึ่ง ครับ เหมือนการ์ดจอ พี ซี เลย มีตัวทิชชู่เยอะเลย <laughs> แกะแต่แพ้ก่อนครับ ไม่อยากจับกล้องตรงๆอ่ะเพราะว่ามันเปื้อนฉี่แมวอ่ะ อ่าโอเค เดี๋ยวเราปลด จอออกจาก ตัว บอดี้ก่อน อืม ข้างนี้จะเป็นบานพับที่หักครับก็ เดี๋ยวจะต้อง รื้อแล้วก็ซ่อมบานพับด้วย แยกน็อตไว้ก่อน ฉี่แมว นี่เป็นหลักฐานเลยนะว่าโดนฉี่แมว นี่บานพับหักโอเคนะครับนี่บานพับหัก ฉี่แมวเปื้อนเปื้อน ผมต้องหมุนกล้องให้ท่านผู้ชมดูด้วยเออ นะครับนี่เปื้อนฉี่แมวเห็นไหม โอเคนะ จะรอดไหมเนี่ย ตัวเครื่องนึงยังเปิดติดอยู่ก็โอเคอยู่เลยครับ ต่ออีกสักนิดเมื่อกี้มีเสียงเพลงเลยปิดนะฮะเดี๋ยวเราต่อผมจะขันน็อตตัวนี้ ลองดูว่าจะ ทันคนเปิดเพลงไหม ขันออกก่อนครับ เดี๋ยวเราแยกตัวจอออกจากตัว เครื่อง ก่อนจะได้ ง่ายๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะดูจอกันว่าจอมันกี่พินนะอันนี้ออกเรียบร้อยฮะ โดน Gmail นะครับ Gmail เต็มเลยทั้งคานทั้งเส้นเลย นะฮะ test one two ต่อเคสจาก เมื่อวานครับ เป็นเคสที่โดน ฉี่แมวนะ นี่ผมข้ามไว้วันหนึ่งแล้วนะ ยัง ยังมีคราบอยู่เลย นึกว่าจะแห้ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา มาแกะดูจอกันว่าจอร้อยอ่าว่าจอสองร้อยสี่สิบเมกะเฮิรตซ์ ไม่ใช่สองร้อยสี่สิบเมกะเฮิรตซ์สองร้อยสี่สิบเฮิรตซ์ จะ เป็นจอประเภทไหนแล้วก็กี่ pin สำหรับ เอ็ม เอส ไอ ตัวนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ตัวเครื่องไปทำความสะอาดก่อนแล้วกันรู้สึกว่า จะต้องล้างเยอะเลย ยี่ เด็กๆเอา เอานี่ไป ถือตัวนี้ไป วางตรง จับจับแถวตรงนี้โอเค ไปวางตรงนั้น มาดูว่าฉี่แมวทำให้จอช็อตหรือเปล่านะ ทำมาแกะ ยากด้วยนะเพราะว่าเป็นเหมือน เป็นเหมือนกาวติด ขอบมาไว้ที่ให้เฉยๆ ต้องค่อยๆดึงตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าระวังตัวกาวมันยืด ผิดรูป อืม ยังไม่แห้งอีกนะ น่าจะเข้าไปช็อต ตัวไฟเยอะเลยอะ น่าจะเข้าไปข้างในเยอะอยู่นะ อ้ายติดถุงมือ อ่าโอเคครับหลุดมาด้วยดี เก็บไปก่อน เอาละ มาดูความเสียหายที่เกิดกันดีกว่า เหมือนเดิมนะว่าเอาทิชชู่จับกล้องก่อน นี่ฮะยังตัว ยังมีน้ำอยู่เลย อาจจะต้องได้เอาเคเบิลออกแล้วก็ไป ล้างตัวฝาหลัง ของฝาหลังจอนะ เรามาดูกันว่าใต้นี้ นะครับว่าจะมีน้ำอะไร อยู่บ้าง มาเรามาจบงานเคสฉี่แมวกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะต้องรื้อตัว body ที่เป็นในโซนข้างล่างก่อนนะครับรื้อทำความสะอาด